วีโก้แชมป์แชมป์ตลอดกาลกับคันนี้เลยค่ะ ผ่อนเพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ กับ Toyota Vigo Champ นะคะ มาพร้อมกับหน้าเดิมแบบนี้นะคะ ติดตั้งไฟตัดหมอกให้ด้วยนะคะ คันนี้นะคะแต่งหล่อให้พร้อมนะคะกับ Mac TE นะคะถึง 4 ล้อเปลี่ยนยางให้ใหม่นะคะ ตัวนี้หล่อมากๆนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ด้านล่างของเขานะคะ ก็เปลี่ยนโช้คให้ด้วย และคันนี้นะคะ โคตรเก๋าโคตรแชมป์นะคะ โหลดมาให้แล้วด้วยนะจ๊ะ มาดูด้านในห้องผู้โดยสารกันเลยนะคะ มาพร้อมกับระบบไฟฟ้านะคะ ทั้งคันแบบนี้นะคะ ยังไม่พอมาพร้อมกับเบาะหนังสีครีมนะคะ สวยดูดีหรูมากนะคะ และมาพร้อมกับ 5 สปีดเกียร์นะจ๊ะ ไปดูห้องเครื่องกันเลยนะคะ ว่าเขาเก๋าขนาดไหนนะคะ เปิดเข้ามานะคะ ห้องเครื่องนะคะ โอ้โห แชมป์จริง ๆนะคะ เพราะว่าเจอห้องเครื่องใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ และน้องใหม่การันตีได้เลยนะคะว่ารถนะคะไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมอย่างแน่นอนนะคะ ต้องสังเกตจากคานเดิมนะคะ รอยปั๊มเมคอาร์ตเดิมนะคะ แผ่นเพจต้องแนบติดชิดตัวรถแบบนี้นะคะ คันนี้ราคาเพียงแค่ 269,000 บาทวีโก้แชมป์ปี 2013 เท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 4,000 บาทเท่านั้นนะคะ ยังไม่พอนะคะ มีบริการจัดไฟแนนซ์ฟรีให้ถึงที่ ส่งมอบรถถึงที่ และมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินอีก 2 ปี 24 ชั่วโมง สนใจโทร 0814999044 รีบโทรเข้ามานะคะ